รู้ไหมว่ามีเครื่องบินโดยสารลำหนึ่งถูกยิงตกกลางอากาศ โดยไม่มีใครรับผิดชอบมานานเกือบ สิบ ปี นี่ไม่ใช่หนังสายลับ แต่มันคือเรื่องจริงของเที่ยวบิน MH17 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่บินออกจากอัมสเตอร์ดัม มุ่งหน้าสู่กัวลาลัมเปอร์ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วจู่ๆ ก็หายไปจากเรดาร์กลางฟ้ายูเครน ก่อนจะกลายเป็นซากกระจายเต็มพื้นที่ ผู้โดยสารและลูกเรือรวม สองร้อยเก้าสิบแปด คนเสียชีวิตยกลำ ไม่มีใครรอด และไม่มีใครออกมายอมรับ ใครกันแน่ที่ยิงเครื่องบินโดยสาร ตอนนั้นทุกสายตาพุ่งไปที่กลุ่มติดอาวุธแบ่งแยกดินแดน ซึ่งได้รับการหนุนหลังจากรัสเซีย แต่รัสเซียปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ทั้งยังบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และโลกก็ทำอะไรไม่ได้ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลเนเธอร์แลนด์ตัดสินว่าชายรัสเซียสองคน และชายยูเครนอีกหนึ่งคน เป็นผู้มีส่วนทำให้ MH17 ตก แต่พวกเขาไม่เคยโผล่มารับฟังคำตัดสิน และรัสเซียก็ยืนกรานว่าจะไม่ส่งคนของตัวเองมาขึ้นศาลต่างชาติ มันคือความเงียบที่กลืนความจริงเอาไว้เกือบ สิบ ปี แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ หรือ ICAO ก็ประกาศชี้ขาดว่า รัสเซียต้องรับผิดชอบต่อการตกของ MH17 ถึงแม้ ICAO จะไม่มีอำนาจทางกฎหมายในการลงโทษ แต่คำตัดสินนี้ส่งแรงสั่นสะเทือนสู่ระดับโลก เพราะมันทำให้ทุกชาติสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศได้เห็นตรงกันว่า รัฐใดก็ตามที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ จะไม่มีเอกสิทธิ์ใดคุ้มกัน เนเธอร์แลนด์และออสเตรเลียออกแถลงการณ์ทันที พร้อมยื่นเรื่องเรียกร้องให้รัสเซียเจรจาชดใช้ค่าเสียหายต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมด ในขณะที่รัสเซียยังยืนยันเดิมว่าไม่ยอมรับ และไม่ร่วมกระบวนการใดทั้งสิ้น เรื่องนี้อาจดูไกลตัวคนไทย แต่ลองคิดดูดีๆว่า ถ้าเครื่องบินที่เรานั่งอยู่ทุกวันนี้ วันหนึ่งถูกยิงตกกลางฟ้า โดยไม่มีใครออกมายอมรับ เราจะยอมรับคำว่าช่วยไม่ได้ ได้จริงหรือไม่ ความยุติธรรมอาจมาช้า แต่มันคือการยืนยันว่า ความเงียบไม่ใช่คำตอบสุดท้าย และเมื่อความจริงปรากฏ โลกจะรู้ว่าใครคือผู้ลั่นไก สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องไทยมิธด้วยนะครับ ชาวไทยมิธทุกท่าน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ